สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็เดินทางมาที่เมือง Amstetten ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพากันนะคะ ไปหาพี่คนไทยนะคะ ที่เขาทำร้านอาหารนะคะ เป็นร้าน Imbiss ค่ะ แล้วก็จะไปซื้อของด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ บีก็มาถึงที่ Amstetten แล้วนะเพื่อนๆ เรามาหาเพื่อนนะคะ พี่คนนี้นะเขาก็จะมีร้านไทยนะคะ บีก็มาบ่อยแล้วนะ หลายคลิปวิดีโอแล้ว ฮัลโหล
Hallo.
<laughs> สามีพี่เจ้าของร้านนะคะ นี่นะร้านแกชื่อโดนัทคอกนะคะ ไทย Imbiss นะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามากันก็ช่วงฝนตกพอดีเนาะ ปกติแล้วช่วงนี้มันจะเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ สามารถมาทานอาหารข้างนอกได้นะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างนอกนะคะ ไปจัดแต่เราเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันนะ <laughs> ก็จะไปเข้าทางนู้น
Eingang.
Genau, Eingang. ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออพอดีเลยได้มีเพื่อนกินส้มตำ ไม่ใช่
<laughs>
สั่ง
ว่าจะสอบถามว่ามีเมนูอะไรเด็ดๆวันนี้
ไม่มีค่ะเชิญ
<laughs> พอดีชวน
อากาศย่ำแย่มาก ไม่มีอะไรขึ้นสักอย่าง
เดี๋ยวหนูขอไปดูของก่อนนะ
เชิญค่ะ
จะอุดหนุนอีกแล้วที่รัก <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆก็คือจะมีของขายด้วยนะ ครั้งที่แล้วมาก็ซื้อครั้งนี้ก็จะซื้ออีกนะคะนี่ ก็จะมีประมาณนี้ <laughs> บีจะมาซื้อวุ้นเส้นนะเพื่อนๆนี่ อันนี้ถูกแล้วก็ได้น้ำหนักเยอะด้วยนะคะ อันนี้500กรัม โอ้ <laughs> คราวที่แล้วซื้อไปอร่อยดีนะ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่
ครั้งที่แล้วกินอะไรกันวะพี่ลืมอ่ะ
ครั้งที่แล้วพี่
Was haben wir letztes Mal gegessen, Schatzi?
ไก่กระเทียมที่พี่ทำให้
อ๋อไก่กระเทียมอายาเกนอที่ก็
Hühnchen mit Knoblauch
มี Knoblauch ซอสใช่ไหม
อือฮึ
มี
อือฮึ
Knoblauch โอเคเดี๋ยวทำให้แป๊บหนึ่งเด้อ
อร่อยมาก นางไปถึงบ้านใช่ไหม นางหิว
อืม
นางก็บอกว่าบีมีอะไรก็บอกก็นี่ไงของพี่
<laughs>
Oder Basketball.
โดนัทอ่ะเขาห่อมาให้ <laughs> หรือว่าผัดกะเพราเพิ่นเด
พี่เพิ่งเคยไปครั้งแรกนะที่กิน ไอ้ร้าน
Schauen wir mal, was der Michel ist.
โอเค
Ja, ja.
เพื่อนๆ พี่โดนัทนะคะ เอา
Für Thai Monkey ist auch zu sure.
ให้เรา นะเอาพริกไปกินนะคะอันนี้เขาส่งมา
Ja, nein, es ist eine andere Schärfe.
ที่ร้าน เขา
Schmeckt ein bisschen anders.
ส่งมาที่ร้านอาหารผิดนะ แล้วทีนี้ แกบอกว่ามันเผ็ดมากนะคะ
มันจะเสีย
เนี่ย แกบอกให้บีใส่ถุงมือแล้วก็หยิบ
เผ็ดกินเผ็ด
บีก็เลยเดี๋ยวจะเอาไปลองกินดูนะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้จะไปทำอะไรกินนะคะ
เส้นได้ไหนวะ
อันนี้เป็นพริก ชื่ออะไรนะพี่
คาบาเนโล
คาบาเนโร
Habaneros.
ไม่ใช่ฮานะคา
<laughs>
ภาษาของแอฟริกาคาบาเนโล
โอเค หวานซินเนาะ มันเยอะจ่าบีก็จะเอาไปนะคะพี่ก็ให้
ตัวสี
Grüß Gott.
Salami,
เกอร์สตี
Grüß euch.
ฮัลโหล
เอากินอะไรคะเนี่ย
Ist da noch was Scharfes?
Na, lieber nicht.
แล้วก็แกให้
Lieber nicht.
ชีสบีนะเอาไปทำ
Habaneros und Schafkäse kriegst du mit einem falsch bestimmt.
สลัดกิน ด้วยนะคะ บีก็เลยเอาไป เพราะว่าเขาส่งผิดเหมือนกัน
ทำ
Hi, hi.
ก็เดี๋ยวไว้กว่าจะ
Hi, hi.
มิกกี้
Hi.
Magst du Chili?
Na, Chili ist scharf, scharf nicht essen.
Magst du Käse?
Käse, ja.
โอ เค
Aber jeder da, was da haben gute Tag.
<laughs> เพื่อนมาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอา
Ja.
อันนี้ไปให้เพื่อนด้วยนะ
Äh, der Michi kriegt einmal ein Zero.
Zero, ja. Danke.
มิกกี้ ไปตั้ง Stelle เดี๋ยวมา
Und ich krieg ein Original.
อยากเห็นแล้วเมื่อเช้าเมื่อกี้
เดินออกไปใช่ไหมเดี๋ยว
เดินออกไปเจอกัน ตอนนี้นะคะบีก็อยู่ในครัวนะเพื่อนๆ
สกปรกจัง
สั่งอาหารไป4อย่างนะคะ เอาไปเสิร์ฟแล้วนะ2อย่าง บีก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ วันนี้มาช่วยพี่เขานะคะ นิดหน่อยนะ บีสั่งผัดไทย
สังเกตการณ์
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
มาสังเกตการณ์โน่น บริการฉัน
แล้วก็มีเกี๊ยวน้ำนะคะ แล้วก็มี ผัดกะเพราหมูไข่ดาวนะคะ ตอนนี้แฟนบีกำลังทานอยู่ แฟนบีสั่งผัดกะเพราหมูไข่ดาว แล้วก็เพื่อนสั่งไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ แล้วก็มีซุปเกี๊ยวนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังทานอยู่นะ ส่วนของบีอ่ะ บีขอทีหลังนะคะ บีเป็นผัดไทยนะคะ พี่เขาทำเร็วนะเพื่อนๆ แล้วก็ แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวบีจะให้ดูหน้าตานะตอนเสร็จแล้ว
ไหน ไหนนี่
แล้วก็ได้ช่วยพี่เขาด้วยนิดนึง ช่วยเสิร์ฟ
เกิดคุณสามี
<laughs> เสิร์ฟกับเสือกนะคะ
เกิดคุณสามี
<laughs> เอาข้าวไหมคะ
ไม่เอาค่ะรอแป๊บนึง
ไม่ของมิเชน
รอแป๊บนึง
อ๋อโอเค <laughs> เดี๋ยวจะไปตักข้าวให้เขาไง ถ้าเกิดว่าพี่เขาเอา นี่นะคะ พี่สั่งผัดไทยนะ หน้าตาน่ากินไหม
ต้มไผ่อ่ะ
อันนี้นะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ
นางงามประจำร้าน
อันนี้เป็นเมนูขายดีนะคะ ของร้านนะ
ไม่มีพลาด ถ้าเปิดงานแล้วก็ทั้งวัน
มาจ้ามาทานผัดไทยด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อาหารที่เราสั่งนะคะ มาครบแล้ว แต่ว่าพวกผู้ชายเขานั่งโต๊ะนู้น เราไม่อยากไปยุ่งนะคะ ให้คนนั่ง3คนก็เต็มโต๊ะแล้วเพื่อนๆ ผัดไทยอร่อยมากนะคะ บีไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ บีใส่แต่แค่พริกป่นนะคะ เพราะว่าชอบกินเผ็ดนิดนึงนะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆ พี่เขาตำส้มตำน่ากินมากนะคะ มีแคบหมูทอดด้วยนะ ผู้ชายนั่งอีกโต๊ะหนึ่ง ผู้หญิงนั่งอีกโต๊ะหนึ่ง <laughs> ครัวไทยครัวฝรั่ง <laughs> วาซิตัสอ๋อฮะมีไก่ KFC ทอดด้วย
ไม่เหรอ
<laughs> ครบชุดนะคะ
กินเลย
ดูดิเพื่อนๆเหมือนอยู่เมืองไทยเลย
อืม จะได้อากาศข้างนอก
ตอนนี้นะคะ แฟนของบีก็กำลังจะกลับนะเพื่อนๆ บีขอจุลินทรีย์พี่เขาไปนะ
เดี๋ยว
พี่เขาชอบปลูกต้นไม้ เขามีจุลินทรีย์บีก็เลยจะเอาใส่ขวดไปด้วย
สักกระเบือเรือรบละค่ะ
จะเอาไป <laughs> จะเอาไปปลูกผักนะคะ พี่เขาเก่ง
Das ist eine Frau.
ป่ะ
Sind wir dann fertig?
อือฮึ ว่าไปไรเห็น
Ja, ich muss arbeiten sagen, das ist zu zweit. <laughs>
เอาเซพีเตอร์คันซูเน่ไม่
Ja, der Michael muss auch noch warten.
มีไหม อือฮึ
Der ist gerade noch nicht da.
ไม่รู้ขวดจุลินทรีย์แกอยู่ไหน นางชอบปลูกไอ้ผัก
ผักเนี่ย
ที่ ไหน
เดี๋ยวจะดู
อ๋อขวดเบ้อเร่อเลย มา นี่จ้ะ ดูหัวเชื้อนางมี2ขวด ขวดใหญ่กับข
ขวดละ2 ลิตร
วดใหญ่ เอามาใส่อึ๊บ <coughs> ก่อนเจ๊แป๊บนึง
แว่นกูอยู่ไหนวะ
<laughs> ทุลักทุเลมาก ขอบคุณค่ะพอแล้ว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 
โอ้ยเดี๋ยว
พอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะเจ๊
ล้างน้ำอยู่นู่น เออในนั้นน่ะล้างไปเลยดี ต้นไม้มา
<laughs>
โอ้ย รู้สึกผสมใหม่กำลังทำหัวเชื้ออยู่ ไอ้เรียกอะไรนะอาหารน่ะ
ฝนตกแรงๆขอบคุณมากนะคะ
ค่ะกล้วยออกแล้วไป
แกชอบปลูกผักเพื่อนๆดูดิ
ไปข้างล่างไป
ฝนตกนะคะเนี่ยตกแรงไปแล้วจ้ะเพื่อนๆไปแล้วนะพี่ขอบคุณมากนะคะ
ไปช่วยบีค่ะ ไปบีอย่าลืมของด้วยแกข้างล่างอ่ะ
ให้แฟนเอาอยู่ เดี๋ยวเราตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ผู้ชายยังไม่ออกมาใช่ไหม <laughs> ช่วงหน้านี้มันเป็นช่วงหน้าไอ้ฝนมันตกเนาะ เนี่ยลูกค้าก็สามารถมาทานข้างนอกได้นะคะนี่แล้วก็จะมีที่นั่งให้ แต่นี่ฝนตกไม่น่านั่งหรอกเพื่อนๆ
เย็นน้ำ บัวกำลังขึ้นกำลังแต
<laughs> นางชอบปลูกผักแล้วนางก็ชอบทำจุลินทรีย์
กไอ้
นี่แหละต้นไม้นางทั้งนั้น นี่ขนาดนางแบบไม่มีที่นะ
อย่าแซวอย่าแซว
ถ้านางมีที่เป็นร้อยไร่นี่สงสัยเต็มไปหมดนางชอบปลูกผักแต่นางมือเย็นไงปลูกอะไรก็สวยก็ขึ้นไปหมด
แล้วไปถ่ายฝั่ง
มาจากเพื่อนๆ จะมาโชว์ของ <laughs> ว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ไปร้านไทยนะคะ ก็ พี่แกให้เอาถุงแดงใส่มาแกบอกว่ามันเยอะนะคะ แล้วก็แกกลัวของมันจะหก แกกลัวถุงขาด นี่ได้น้ำปลามานะคะ1ขวดน้ำปลานี่3.50 ยูโร ได้เส้นหมี่ไวๆนะคะ มา1ห่อ3.50 ยูโรเหมือนกัน ได้ขนมจีน อันนี้2.50 ยูโรนะคะตั้งใจจะไปซื้อขนมจีนนี่แหละเพื่อนๆ เพราะว่ามันราคาถูกนะคะ500 กรัมนะ แล้วก็ หน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะ อันนี้เขาทำเป็นฝอยมาแล้วทำเป็นซุปหน่อไม้หรือว่าจะทำเป็นหมกหน่อไม้ก็ได้ ถุงมันเปียกค่ะ <laughs> แกก็เลยกลัวว่ามันจะขาด แกก็เลยให้เอาถุงแดงมา แล้วก็บีขอน้ำจุลินทรีย์พี่เข้ามาด้วย เอามาทำเป็นหัวเชื้อ นะคะ พี่เขาให้ ชีสมาด้วยนะคะเพื่อนๆ อันเนี้ยชีสอันเนี้ยปกติเขาก็จะกินกับสลัดนะคะ บีเอามา5ก้อน แล้วก็เพื่อนบีที่เขาเป็น กุ๊กนะคะ เขาก็เอาไป5ก้อน เพราะว่า คนที่เขามาส่งของให้พี่แกนะคะ เขาส่งผิด ส่งมาเยอะมากเลยเป็นกองใหญ่เนาะ แกก็ไม่รู้จะให้ใคร แกก็เอามาแจกพวกเรานะคะ คนที่แบบรู้จักกันนะคะ เวลาคนที่นี่เขาทำสลัดเขาก็จะเอาอันนี้ใส่นะคะ หรือว่า จะย่างก็ได้นะคะ เดี๋ยว วันไหนว่างๆนะคะ เดี๋ยวบีจะย่าง ชีสให้ดูนะเพื่อนๆนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ บีเอามา5ก้อน เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็อันนี้เป็นพริกนะคะ แกบอกว่ามันเผ็ดมากๆ บีก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำเป็นซอสกะเพรานะคะ จะแกะพริกแล้วก็ปั่นแล้วก็ผัดทำซอสนะเพื่อนๆ เอามานะคะ เอาลองมาชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เขาบอกว่ามันเผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดแบบไม่เหมือนพริกบ้านเรา นั่นแหละค่ะ ก็จะประมาณนี้ ซื้อของหมดไปประมาณ ทั้งหมดเลยนะคะ รวมค่าอาหารด้วยเนาะ มีผัดไทย ข้าวผัดกะเพราไข่ดาว แล้วก็เพื่อนกินไก่ผัดเม็ดมะม่วง แล้วก็มีซุป โค้ก2กระป๋อง เบียร์ขวดหนึ่ง แล้วก็มีน้ำชาขวดหนึ่งนะคะ ทั้งหมดเลยมัน 68 ยูโรค่ะ บีก็เลยให้เขาไป 70 นะคะ นี่แหละจากเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ วันนี้นะคะ บีก็ไปข้างนอกมานะคะ ได้ไปเปิดหูเปิดตา <laughs> เวลาที่ อากาศไม่ดีนะคะ แล้วก็เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะคะ ก็จะได้ออกไปข้างนอก แฟนก็จะพาออกไปข้างนอกนะคะ เอาละจ้ะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.